สวัสดีครับกอล์ฟลูกเจ้าแม่คิวลูกเจ้าแม่คลองประปานะครับ วันนี้ก็จะนำเทคนิคดีๆเนี่ยมาให้ความรู้กับทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือคนที่รู้เนี่ยนำไปแชร์ให้กับคนอื่นได้ topic วันนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำชุดสไลด์ลูกปืนเนี่ยขนาด3หุ่นแล้วก็ชุดสไลด์เนี่ย5หุ่นนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์แรกเวอร์เนียครับ ใช้ในการวัด อย่างที่2กล่องสแตนเลส5หุ่นนะครับ อย่างที่3ลูกปืนนะครับ ขนาดก็จะเป็น ข้างในนะครับ5มิล ข้างนอก11มิลนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ย5มิลนะครับ อย่างที่3เป็นเพลาเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ5มิล ความยาวเนี่ยเราจะวัดจะตัดมา ให้พอดีกับกล่องที่เราจะ ใช้นะครับตอนนี้ เราก็มาดูเริ่มจากกล่องเลยนะครับ กล่องเนี่ยเราจะ กัดนะครับ โดยที่ดอกกัดเนี่ย ขนาด6มิลลิเมตร วัดจากขอบกล่องเข้ามานะครับ5มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กัดไปจนถึงเนี่ยวัดประมาณเซนครึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นรูปนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยวัดจากขอบมาเนี่ยเซนหนึ่งกัดมาจะเป็นรูปแบบนี้ครับ ปึ๊บเรามาเริ่มกันเลย นี่ครับ แล้วก็เอาเนี่ยเพลาเนี่ยที่เรากัดนะครับใส่ลูกปืน ใส่เข้าไปอย่างนี้ โดยวิธีของผมเนี่ย จะใส่ ไอตัวไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ ตัว จเลน5หุ่นเนี่ยครับ ใส่แล้วก็วางชุดนี้ลงไป โดยที่ลักษณะการกัดเนี่ย ครับ จะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือมันจะเอื้อต่อการเชื่อมหน่อยครับ เช่นมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเชื่อมมุมนี้กับมุมนี้นะครับ จะเชื่อมง่ายหน่อย โดยการเชื่อมเนี่ยอาจจะมีคนจับคนนึงแล้วก็คนเชื่อมคนนึงเนี่ย ไฟเชื่อมอาจจะเป็น ไฟเชื่อมเนี่ย30นะครับ30ในตัวของเครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับ ก็นี่จะเป็นแบบนี้นะครับรูปออกมานี่ โอเคครับก็ขอบคุณครับ แล้วก็ขอฝากด้วยสำหรับเทคนิคดีๆครับขอบคุณครับ